ต่อไปนะคะ ไม่เคยมีบุคคลใดมาบังคับให้ข้าพเจ้าสอนธรรมะ การสอนธรรมะเชื่อมจิตเป็นความคิดของข้าพเจ้าเอง การสอนธรรมะเชื่อมจิตเป็นความคิดของข้าพเจ้าเอง การเชื่อมจิตหมายถึงการเชื่อม ต่อยอดขจัดและเคลียร์ ทีนี้ก็มีการถามว่าความหมายคืออะไรนะคะ
ค่ะ ผู้พิพากษาเอ่อทางโจทก์ทางทนายทนายซักใช่ไหมคะ
อ่าก็ก็ก็มีการถาม ก็ถามว่าน้องก็บอกว่าการเชื่อมจิตเนี่ยเป็นการเชื่อมระหว่างจิตของมนุษย์และจิตของเทพ ค่ะแล้วก็การต่อยอดเนี่ยก็คือเป็นการต่อยอดสำหรับผู้ที่ปฏิบัติธรรมอยู่อยู่เดิม แล้วก็เมื่อมีอะไรที่ติดขัดน้องก็ มาสอนแล้วก็ต่อยอดให้ ขจัดและเคลียร์เนี่ยก็คือขจัดสิ่งที่เป็นลบๆความคิดลบๆอารมณ์ต่างๆที่เข้ามา ทีนี้ข้าพเจ้าเคยเคยรับเงินจากผู้ที่มีจิตหรือว่าแม้กระทั่งคำว่าเชื่อมจิตจริงๆอ่ะมันก็คือเป็นเทคนิคในการสอนอย่างหนึ่ง
อื ม
แต่ว่ามันมีผู้ใหญ่บางคนน่ะที่มีจิตใจเขาเรียกว่ามีอกุศลจิตอะนะพยายามที่จะไปบอกว่ามันเป็นคำสอน
อืม ค่ะ
น้องก็บอกอยู่ตลอดว่ามันจริงๆแล้วมันเป็นวิธีการ
อืม